เอาละค่ะแล้วก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะกับรายการเจอไม่บ่อย
ค่ะ คอยดูแล้วกัน
สำหรับวันนี้เมื่อสักครู่นี้เราทิ้งท้ายกันไว้
ค่ะ
สิบห้า
อืม
เรื่องที่ผู้ชายเขาไม่พูดให้เราฟัง
แต่สาวๆควรรู้
อืม
อืม
เรื่องอะไรกันบ้าง บางคนอาจจะรู้แล้ว หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้
เอ๊ะ อ่า
มาเลยน้องหนิง
เรื่องแรกที่หนิงจะบอกเลยนะคะ ก็เรื่องรูปร่างเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ค่ะ
คุณผู้ชายเนี่ยเขาไม่พูดกับเรานะ แต่ว่าเราควรจะรู้เอาไว้ว่าบางทีเราจะอ้วนจะผอมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็รักเราที่เราเป็นเราหรือเปล่า
ใช่
ไม่ใช่ว่าโอ้โห อ้วนนิดแล้วก็อ้วนอ้วนแล้วก็รีบลดอะไรอย่างงี้
คือผู้หญิงบางคนก็อยากสวยไง
อืม แต่ว่าบางทีแล้วเขาอะไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าคุณจะอ้วนจะผอม
ใช่ คนเรานะบางทีก็ต้องรักกันที่ใจนะจ๊ะ
อืม ใช่ บางที
สวยแต่รูปจูบไม่หอมก็ไม่ได้
อืม บางทีเขาก็รักที่คุณเป็นคุณ ไม่ต้องซีเรียสว่าโอ้โหเอะอะอ้วน
ใช่
บางทีเขาก็แบบว่าเริ่มเบื่อนะว่าถ้าคุณถามเขาบ่อยๆหรืออะไรแบบนี้
มีเพื่อนเจ้คนหนึ่งชอบผู้หญิงที่กินเก่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็ชอบผู้หญิงแบบตลก คือแบบบางทีเจ๊ก็แบบว่าเออผู้ชายก็ไม่ได้ชอบผู้หญิงที่เรียบร้อยเสมอไป
อืม ใช่
คือนางเคยมีแฟนที่แบบเรียบร้อยมาก
อืม
แล้วนางก็มาเมาส์ฉันจ้าผู้ชายนะมาเมาส์ให้ฉันฟังว่า
อืม
โหกว่าจะกินข้าวได้แต่ละคำคือแบบคือนางเบื่อไปเลยอะ
อืม
พอไปเที่ยวไปแบบว่าเริ่มจีบกันใช่ไหมผู้หญิงคนนี้ก็คือเรียบร้อยมากเป็นผู้หญิงเรียบร้อยทานข้าวค่อยๆทานอะไรเงี้ยเออผู้ชายเพื่อนเจ๊ไม่ชอบนะเพื่อนเจ๊บอกว่าเออดูเหนื่อยอะดูแบบว่าอืมกว่าจะกินได้คำหนึ่ง
อืม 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 อืม
กว่าจะเดินกว่าจะหยิบกระเป๋าคืออืมมันก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ
ใช่ บางทีเราซีเรียสนะว่า เอ้ย เราอ้วนไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เขา แต่คุณผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่พูดหรอกว่าแฟนเราอ้วนหรือเขาอาจจะหยอกล้อเล่น แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ซีเรียสว่าคุณจะอ้วนเกินหรืออะไรอย่างงี้
อืม อย่างงี้ก็รักกันที่ใจ
อืม ใช่แค่คุณใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับคุณอะไรอย่างงี้เขาก็โอเคแล้วตรงนี้เขาไม่ได้อยากพูดอะไรมากนะคะ
ค่ะ อืม
และอย่างที่สองก็คือเข้ากับครอบครัวไม่ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาจะไม่พูดกับเรา แต่ว่าเราก็ควรจะรู้ไว้ บางทีเขาอาจจะไม่ชอบครอบครัวเราอะไรเงี้ย แต่เขาก็ยังไปกับครอบครัวเรา
อืมบางทีเราก็ต้องสังเกตไง
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาไม่พูด อืม
สังเกตว่าอุ๊ยแต่วันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะเข้ากับครอบครัวไม่ได้
และ อ่า ใช
แต่ก็แล้วแต่ความคิดคนบางคนก็คิดว่าตอนเอ่อถ้าจะรักกันก็รักกันแค่สองคน
่ อืม อืม
แต่ถามว่าในชีวิตจริงในสังคมของเราคือสังคมของเจ๊ก็ยังมีเพื่อนมีครอบครัวถูกไหม
อืม
แฟนก็อาจจะแบบว่าเออเข้ากับเพื่อนเราไม่ได้เข้ากับครอบครัวเราไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่ โอ้เป็นไปเยอะเหมือนกันนะ
เหนื่อยนะ
ใช่เราก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาให้เขาปรับตัวหรือว่าเราอาจจะต้องเล่าเรื่องครอบครัวเราหรือเพื่อนเราให้เขาฟังก่อน
อ่าค่อยๆค่อยๆสอดแทรกเข้าไป
อ่ะ เขาก็เล่าให้เราฟังเราก็เล่าให้เขาฟังเราจะได้รู้วิธีจัดการกันว่าถ้าเราเจอเพื่อนคนนี้
ค่ะ
เราจะคุยแนวไหนพูดแนวไหนอะไรแบบนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบเรื่องนี้แล้วก็พูดจังเลยอะไรอย่างนี้นะมันก็จะกลายเป็นว่าอาจจะทะเลาะกันไม่ชอบหน้ากันกับครอบครัวหรือเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ
ถูกต้อง อืม ค่ะ
และอย่างที่สามที่คุณผู้ชายก็จะไม่พูดเหมือนกันก็คือ เอ่อเขาเนี่ยแค่เห็นเขาก็มีความสุขแล้วเขาไม่ได้ซีเรียสว่าเราจะต้องมีของขวัญให้เขาหรือว่าทำเซอร์ไพรส์ให้เขา เขาดีใจแล้วแค่ เรานัดทานข้าวหรือทานข้าวหรือว่ามีเวลาให้กันเขาก็โอเคตรงนี้
เจอกัน อืม แต่ว่าผู้ชายก็ไม่ได้มานั่งพูดว่าเออวันนี้มีความสุขจังเลย
อืม ใช
จะมานั่งพูดทุกครั้งก็ไม่ได้อย่างนี้
่ ใช่นะคะและอย่างที่
นะหนิงนะจำไว้นะ
สี่
<laughs> บางทีเขาใช้เวลาอยู่ร่วมกับเราเขาก็มีความสุขแล้วแต่เขาไม่พูด
นี่เจ๊กำลังบอกหนิงใช่ไหม
ใช่
ก็แค่
ก็บอกท่านผู้ชมด้วยเจ๊ก็บอกท่านผู้ชม
อืม นะคะแล้วข้อที่สี่ก็คือเขาอาจจะขอเวลาเรียนรู้
ใช่
นอกบางทีหญิงสาวๆบางคนชอบคะยั้นคะยอว่าเมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่จะนู่นจะนี่จะนะ
เร่งเร่งเร่งรีบรีบรีบไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบหรอกบางทีคนคบกันเราก็ต้องค่อยๆคือบางเรื่องเนี่ยเราเข้ากันไม่ได้ก็มีแต่บางเรื่องเออชอบเหมือนกันอะไรอย่างนี้แต่บางทีมันก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันนะ
เออ อืม เออ ต้องใช้เวลาเรียนรู้บางทีเขาอาจจะขอพื้นที่เล็กๆของเขาเนี่ย
ใช่
มีเวลาคิดทบทวน
คือบางคนถ้าเป็นแฟนกับคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเนี่ยโอ้โหบางคนรับไม่ได้นะเพราะว่าผู้ชายบางคนเขาก็อยากจะมีแบบพอเลิกงานปุ๊บ
อืม อืม
อยากจะกลับไปที่อ่ะมีโลกส่วนตัวของเขาบางคนเป็นนักดนตรี
ใช่
ต้องการมีเวลาซ้อมเพลงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม หนิงคิดเลยนะว่าถ้านิดหนึ่งที่หนิงมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหนิงจะรู้สึกแล้วว่ามันต้องมีคนที่แบบรับเราได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะหนิงจะไม่
ถึงจะอยู่กันได้
คือหนิงอาจจะชอบคิดว่าเราไม่ต้องปรับตัวอะไร
อืม
มันต้องมีคนที่รับเราได้แบบเนี้ยมันบนโลกใบเนี้ยแต่ว่าจริงๆเราเขาบอกว่า
อืม <laughs>
<laughs> เขาบอกว่า
เราควรปรับตัวเขาหา
เออเราควรปรับตัวอะไรเงี้ย
แต่เจ๊ก็คิดเหมือนหนิง
อืมเฮ้ยทำไม
อืมเพราะเพราะว่าอะไรก็เราเป็นแบบนี้ถ้าวันหนึ่งเราต้องไปฝืนตัวเองหรือไปทำคือบางคนไม่ได้คิดว่าฝืนไงแต่ว่าสำหรับตัวเจ๊เองเนี่ยก็คิดว่าเออมันมันเหมือนฝืนอะ
อืม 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 มันต้องมีอ่ะมันต้องม
เพราะอะไรรู้ไหมีคือเราเป็นคนแบบนี้บางทีคือแบบเราก็ต้องแสดงออกแบบนี้ป่ะเออซึ่งต้องมีคนที่รับได้และรับไม่ได้
อืม อ่า จริง
ซึ่งคนรับได้ก็จะอยู่กับเราเราไม่ได้ก็ออกไป
อ่า ออกไปอะเออจริงไม่งอนะ
อย่างนี้เออจริง
อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ไม่ต้องอยู่
คือไม่งั้นอะถ้าเราฝืนตัวเองใช่ไหมหนิงเราก็จะแบบอืมไม่ใช่มันไม่ใช่ไหวแบบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม อืมนะคะแล้วข้อห้าที่เขาจะไม่พูดกับเราแต่เราควรจะรู้ก็คือลบนิสัยเจ้าชู้ไม่ได้เขาลบเขาลบไม่ได้แล้วยังไงคะแล้วเรา
ผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนเสือไม่มีลายไหม
เขาไม่พูด อืมเหมือนงูไม่มีพิษด้วย
อืม
เราก็ควรจะรู้ไว้ว่าเขาอาจจะลบไม่ได้หรืออะไรเงี้ย
คือความเจ้าชู้ของผู้ชายเจ๊ว่ามีทุกคนนะอยู่ที่ว่าจะมากจะน้อยจะทำหรือไม่ทำเน่
จะมาให้เรานั่งทำใจอยู่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ อืม เอ อ
เออ
เขาเขามีหมดตลอดแหละแล้วเขาพร้อมจะแสดงออกหรือเปล่าหรือเขาแอบมองหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ คือถามว่ามองเฉยๆก็ได้นะแต่อย่าให้มันแบบน่าเกลียดเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาอาจจะไม่พูดหรอกนะว่าอุ๊ย
แต่ว่าเจ๊เรียกให้ดูเลยนะ
อ่าใจก็ใจดีใจดีเกินเหตุนะ
<laughs> ไม่แล้วก็ดูด้วยกันไงผู้หญิงสวยๆแล้วก็ดูเหมือนกันอย่างนี้
อ่า แล้วข้อหกอีกอย่างที่เขาจะไม่พูดนะแต่เราก็ควรจะรู้เขาไม่ชอบการรอคอยนะคะไม่ใช่แค่เขาไหม
ค่ะ เราก็ไม่ชอบนะ
เราก็ไม่ชอบนะ
แต่บางคนก็รอได้นานคือนี้ก็แล้วแต่อุปนิสัยใครนะไม่เหมือนกัน
อืม อืม แค่แบบว่าเรานัดกันตรงเวลาหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องคุยกันรถติดรถไม่ติดอะไรก็ว่ากันคุยกันดีๆนะคะ
ค่ะ
เราคอยบางทีผู้หญิงแต่งหน้าเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผู้ชายไม่เข้าใจนะคะผู้ชายไม่ชอบ
แต่ทำไมรู้ไหมผู้ชายก็ไปเดินแบบเกี่ยวกับรถอย่างเงี้ย
เออเออ
เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะจ๊ะผู้หญิงก็ไม่เข้าใจผู้หญิงก็ไม่ชอบป่ะ
เออเออใช่ใช่ อืม อืม
คือก็บอกแล้วไงว่าต้องปรับต้องเข้าหากัน
บางทีเขาก็บอกว่าเขาอยากจะเห็นใบหน้าที่ไร้เครื่องสำอางของเรา
<laughs> ใช่
นะวันหนึ่งคุณจะได้เห็นเองละค่ะ ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา
<laughs> เช้าพยายามตื่นก่อนเขา พยายามตื่นก่อนคุณผู้หญิง
ก็สวยกัน
แต่ว่ายายเจ้หนิงทำไมรู้ไหมตั้งแต่สาวจนจนแก่มาเนี่ยนะตอนนอนก็ทาปาก
ทำไมคะ อืม อุ้ย
อย่างน้อยต้องทาปากแดงไว้ก่อนอ่ะ
จริงปะเนี่
แล้วมีวันหนึ่งหนิงยายลืมทาปาก
ย ค่ะ อืม
แล้วเจ๊ลงมาเข้าห้องน้ำกลางดึกแล้วทำไมรู้ไหมเธออันนี้ฮามากเลยอ่ะคือยายก็เดินหน้าซีดจากบันไดข้างบนแล้วหนิงนึกถึงมุมที่แบบว่ามุมเสยเงยขึ้นไปอ่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม อืม
แล้วจำไม่ได้ว่าเป็นยายตัวเองอ่ะ คือกรี๊ดลั่นบ้านแล้วแบบใครประมาณว่าอ้าใครอะไรอย่างเงี้ยยายก็ตะโกนว่าเป็นอะไรซึ่งเราก็แบบเฮ้ยเสียงยายฉันนี่อย่างเงี้ยคือเหมือนเสียงยายดึงสติกลับมาคือต้องสวยก่อน
<laughs> เออ อ๋อ ปกติเราเห็นคุณยายสวยทุกวันตลอด
คือ ถึงไม่แต่งหน้าทาคิ้วนะแต่เจ๊ต้องทาปากไว้
อ่า
เออแต่วันนั้นนางลืมอ่ะแล้วแบบโอ้ยหลอนมากอะวันนั้นอะ
<chuckles> อื ม บางทีคุณผู้ชายเขาไม่เข้าใจไงว่าทำไมเราจะต้องแต่งอะไรขนาดนั้น
ตาถามยายว่าทาปากทำไม
อ่าเห็นไหม
แต่ยายต้องทา
นั่นไง
เออ
บางทีเขาอยากให้เราแบบสนใจเขามากกว่าที่จะสนใจเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ไงอืมนะคะเขาก็ไม่เข้าใจตรงนี้
อืม ค่ะ
แล้วข้อเจ็ดก็ไม่ชอบการเปรียบเทียบ
แหม
เขาไม่ชอบให้เอา
ถ้าเขาบอกว่า
เขาไปเปรียบเทียบกับใครหรือ
ผู้หญิงคนนั้นสวยกว่าเธออีก
อืม
อย่างนี้เหรอผู้หญิงคนนั้นน่ารักดีเนอะน่ารักกว่าเธอ
อ่าหรือบางทีเขาก็ไม่ชอบให้เราเนี่ยตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยเหมือนกัน
อืม
เราก็เป็นของเราเขารักในที่เราเป็น
ค่ะ
เราไม่ต้องไปบอกว่าคนนู้นเขาอย่างงู้นแล้วเราอยากจะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่ตรไม่ต้องนะคะ
ใช่
แล้วข้อแปดนะคะพูดคุยกันโดยตรง เนื่องจากความคิดของผู้ชายเนี่ยเขาไม่ซับซ้อน
ค่ะ
อย่างเช่นเรางอนแต่เราจะพูดไหมแต่เราจะพูดเลยว่าเรางอน
ผู้ชายก็ไม่รู้ แต่ว่าเราไม่บอกเขาก็ไม่รู้ไหม
มันไม่ใช่ปะ แต่เราจะให้เจ๊เป็นเจ๊จะพูดเหรอคะ
<laughs>
เป็นเจ๊เจ๊จะพูดไหมคะว่าเจ๊งอน
แต่เจ๊เคยบอกว่างอนว่ะ
ฮะ
<laughs> ก็งอนอ่ะเออ
จริงเหรอเนี่ยเฮ้ยเจ๊โอเคนะ
ก็พูดตรงๆไง
เออบางทีผู้ชายเขาไม่ได้มีระบบสมองที่ซับซ้อนที่จะคิดออกว่าเราเป็นอะไรขนาดนั้นอืมเขาเดาใจไม่ถูก
เขาคิดง่ายนะ แต่ก็แล้วแต่คนไหม
นะจ๊ะ นี่แหละเป็นสิ่งที่เขาไม่เขาไม่รู้เรื่องไม่ได้พูดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วข้อเก้าอดีตก็คืออดีต จากนี้อยากให้สาวๆเข้าใจว่าอดีตก็เป็นได้แค่อดีต
เออเข้าใจยังอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมัยเด็กๆหรือคนรักเก่าก็ตาม
แล้วหนิงเข้าใจวะ
ฉะนั้นไม่ต้องเก็บเข้าไป <laughs> ขออ่านเลยได้ป่ะเนี่ย
อืม
ไม่จำเป็นต้องเก็บมาคิดมากหรือว่า
ค่ะ ทำไมต้องเสียงอ่อย
บังเอิญ <laughs> หรือบังเอิญเราได้ยินอะไรมาต่างคนก็ต่างมีเรื่องที่ไม่อยากจะให้นึกถึงกันทั้งนั้นแหละ
ก็อย่างที่บอกว่าอดีตก็คืออดีตไง
นะคะอดีตก็คืออดีต
<laughs>
นะคะตรงนี้เขาไม่อยากพูดถึง
ค่ะ
แต่เราต้องรู้เอง
แต่บางทีผู้หญิงก็ไปพูดถึง
ก็มันต้องพูดไหม
ซึ่งบางทีผู้ชายก็จะไม่ชอบว่าอ้าวพูดขึ้นมาทำไมมันผ่านไปแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มันต้องพูดนะบางทีมันต้องพูดนะคะ และข้อสิบนะคะเริ่มอ่อยเริ่มเบากันละ
อืมเหลือข้อสิบ
มองในฐานะผู้นำอืม
คือ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเท่าเทียมกันนะผู้ผู้หญิงกับผู้ชายแม้ว่าเราจะเท่าเทียมกันแต่ผู้ชายเนี่ยเขาจะไม่พูดมานะว่าเขาจะต้องเป็นผู้นำแต่เขาอยากให้เราเนี่ยให้เกียรติเขาแล้วมองเขาในฐานะที่เขาเป็นผู้นำ
ค่ะ อืม
อืม
คือผู้ชายโดยโดยแบบว่าโดยธรรมชาติแล้วอะเขาจะมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ไม่ใช่ไปกดขี่ อืม อืม
ซึ่งบางทีเขาไม่ได้พูดออกมาหรอกแต่ว่าด้วยการกระทำหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาก็ยังอยากเป็นผู้นำอยู่
อืม แต่หนิงจำได้ไหมที่เจ้เคยเล่าให้ฟังว่าเพื่อนเจ้เป็นผู้ชายแล้วแล้วมาชอบผู้หญิงคนนึง
ว่า อ่า อ่า
แล้วทำไมไม่มีความเป็นผู้นำผู้หญิงเลิกจ้า
นั่นไง
แค่เรื่องอะไรรู้ไหมสั่งอาหารอะที่แบบที่เพื่อนเจ้บอกว่าเออกินเหมือนเธออย่างเงี้ย
อ่า นั่นไงนั่นไง
เออ ผู้หญิงพูดว่าอะไรถ้าคิดไม่ได้ว่าจะต้องกินอะไรก็เลิกกันเถอะอย่างเงี้ยเลยอะหนิงคือแบบเออก็ต้องมีความเป็นผู้นำ
อืม อ่า อืมแต่บางทีแต่บางทีลืมไปว่าเขาอยากจะตามใจเราอืม
ใช่แต่คือด้วยความเป็นผู้นำเนี่ยถามว่าธรรมชาติของผู้ชายเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งผู้หญิงบางคนก็เอออยากจะขอความเห็นจากแฟนถูกไหม
อ่า
อาจจะบอกว่าเออเธอว่ายังไงอย่างนี้แต่ว่าถ้านำเกินไป
อืม ก็
อืม
ฉันกินอะไรเธอต้องกินตามฉันทำอะไรเธอต้องทำตามอะไรอย่างเงี้ย
เดินด้วยกันไหม เดินไปพร้อมๆกันดีกว่า
อันนี้
เอ้ย
นะจ๊ะให้หนักและข้อสิบเอ็ดที่เขาไม่พูดแต่เราควรรู้ก็คือ hang out แบบส่วนตัว
ค่ะ อืม
เช่นเขาจะออกไปเล่นกีฬาไป hang out กับเพื่อนอะไรเงี้ยให้เวลาส่วนตัวเขานิดนึง
อย่างที่บอกว่ามีพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่เล็กๆให้เขาบ้าง
เขาอยากมีเวลาตรงนี้ใช่ อืมเขาอยากเขาอยากมีเวลาตรงนี้บางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากพูดขนาดนั้นว่าเอองั้นเอองานนี้ขอไปคนเดียวได้ไหมบางทีมันจะดูน่าเกลียดไม่กล้าพูดแต่เราต้องรู้ไง
อืมไม่กล้าพูด ใช่ ถามว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าไปช้อปปิ้งไปกับเพื่อนหรือว่าไปคนเดียวเนี่ยดีกว่าไหม
อืม อืม เราก็ไม่อยาก
รู้สึกดีกว่า
เราก็ไม่ได้อยากให้เขาไป
ใช่
<laughs> นะคะตรงนี้
หรืออยากให้เขาไปให้เขาไปจ่ายตังค์ให้เรา
อุ๊ยตรงนี้ตรงนี้โอเคนะคะตรงนี้โอเค
<laughs> เอ อก็ไม่เหมือนกัน
นะแล้วข้อสิบสองนะมีความสุขกับปัจจุบันบอกแล้วว่า
ค่ะ ก็บอกแล้วไงว่าต้องลืมอดีตและมีความสุขกับปัจจุบัน
ใช่ถ้าคบแล้วก็ต้องมีความสุขกับเขา
ค่ะ
บางทีถ้าเราไปเห็นเบอร์ที่เขายังเมมเบอร์แฟนเก่าอยู่หรืออะไร
ลบเลยลบเดินไปลบ
เจนนี่กำลังจะบอกให้มีความสุขกับปัจจุบัน
<laughs> แล้วก็เดินไปลบทิ้งเพราะว่าฉันเป็นปัจจุบันแล้วอดีตจบไปลบลบค่ะ
เออ เออ หรือ ถ้ายังมีรูปคู่กับแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลบไง
โอ๊ยปวดใจ
ก็อยู่กับปัจจุบันไหมอยู่กับปัจจุบันก็ลบลบรูปแฟนเก่าทิ้ง
อยากจะบอกว่าเคยเห็นนะ
ก็ลบไหม
เยอะด้วยเป็นโฟลเดอร์เลย
ทำไมไม่ลบอะเป็นฉันนะลบแล้วก็ restore ออกด้วย
ไม่อยากจะทำ
คือเอาออกจากถังขยะที่เครื่องด้วยอะ
ไม่อยากจะทำเพราะว่าก็มีเหมือนกันอ่า
<laughs> อ่ะ
ก็แล้วแต่อืมนะ
ต่อไป
อืมข้อสิบสาม
ไม่ลบก็ไม่ลบ
ไม่อยากให้รู้จักเพื่อน
ค่ะ
สาเหตุที่ไม่ได้อยากให้รู้จักเพื่อนเพราะว่าบางทีมีเรื่องที่ปกปิดซ่อนลับไอ้ซ่อนเร้นเอาไว้นะบางทีเขาก็แบบว่า
อืม
ไม่อยากให้เราไปรู้จักเพื่อนเขา
เออแต่ทำไมรู้ไหมเจ๊คบแฟนมาห้าปีเจ๊ไม่เคยพามารู้จักเพื่อนเจ๊เลยเพราะว่าไม่รู้ว่ามันไม่ใช่มีความลับแต่ก็ไม่อยากให้มายุ่งอะไรเงี้ย
เอ๊ะ ทำไม อืม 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 อีกอย่างหนึ่งบางทีเขาไม่อยากให้เราไปรู้จักเพื่อนเขาเพราะบางทีเพื่อนเขาอาจจะหลอกกว่าเขาอุ้ย
อืม อุ๊ยจริงค่ะอันนี้จริง confirm แฟนเพื่อนเจ๊หล่อแล้ววันนั้นก็มาที่บ้านเจ๊ก็นั่งมองหน้าแฟนนั่งมองหน้าเพื่อน
จริงว่า อืม อืม
อืม
เห็นไหม
ก็มองเฉยๆไหมเราไม่ได้ทำอะไร
บางที แต่บางทีเราก็งงนะว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้เราไปรู้จักเพื่อนไม่
โอ้ทำไมไปด้วยไม่ได้หรออย่างเงี้ยไปด้วยไม่ได้หรอ
ซ่อนเร้นอะไรไว้หรือเปล่า เออแต่บางทีในใจเขาเขาคิดไว้ว่าเพื่อนเรามันเขากลัวเราไปชอบเพื่อนเขา
เออก็ไปกับเพื่อน เพื่อน
อะไรอย่างนี้นะแต่จริงๆแล้วเราไม่เข้าใจไงตรงนี้นะ
เฮ้ย อืม
อืม
เราก็จะงุ้งงิ้งงงงิ้งงงงิ้ง
อ่ะข้อสิบสี่นะคะเจ
ค่ะ
ไม่ชอบคนที่มองโลกในแง่ลบผู้ชายไม่ชอบให้ผู้หญิงมองโลกมองโลกในแง่ลบ
ก็ถูกคนไหม
ทุกคนเขาเขา
เราก็ไม่ชอบผู้ชายที่มองโลกในแง่ลบ
ใช่เขาไม่ชอบให้เราพูดว่าคนนู่นอย่างงู้นคนนู่นอย่างนี้ก็เหมือนอาจจะไม่ชอบให้เรานินทา
อืม ใช่
นั่นเองแต่เป็นไปได้ไหมที่เราจะไม่นินทา
ค่ะ
ไม่ได้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วข้อสิบห้าทุกอย่างมีเหตุมีผลเสมอเขาอยากให้สาวๆทุกคนเนี่ยมีเหตุมีผล
มีเหตุผลนะจ๊ะ
อืมซึ่งคุณก็ต้องทำตัวมีเหตุผลด้วยนะคะ
ใช่
อืม
คือถ้าเรามีเหตุผลแล้วเนี่ยบางทีเรื่องหลายๆอย่างมันก็จะจบลงด้วยดีนะ
ใช่ขอบคุณกระปุกนะคะที่ให้ข้อมูลกับเราได้เมาเมากันวันนี้อืม
ค่ะ เอาล่ะอันนี้ก็หมดละ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องหนิงแล้วก็พี่มินนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนก็พบกันใหม่โอกาสหน้า
ใช่ ทางช่อง Bangkok ที วี นะคะในเครือของเจริญเคเบิลทีวี
ใช่ อืม
คือวันนี้เรามาเป็นเทปแต่ว่าติดตามชมรายการสดของเราได้นะคะทุกวันศุกร์
ค่ะ เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง
ค่ะติดตามได้เพราะว่าเราจะมีการร่วมส่ง
นะคะ
เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้มิ้นท์กับหนิงต้องขอลาไปก่อนแล้วละค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ